กฎแห่งกรรม เรื่อง เติมเต็มช่องว่างเว้นวรรคชีวิต ธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล การปลีกวิเวกตนเองเพื่อปฏิบัติธรรมะ ถือได้ว่าเป็นการเว้นวรรคให้แก่ชีวิตชนิดหนึ่ง ชีวิตต้องมีการเว้นวรรคบ้าง เช่นเดียวกับลมหายใจของมนุษย์เรา ถ้ามีหายใจเข้าแล้วก็ต้องมีหายใจออก เราไม่สามารถที่จะหายใจเข้าได้อย่างเดียวไปตลอด ต้องเว้นจังหวะบ้าง จึงหายใจออก เราไม่สามารถหายใจออกหายใจเข้าอย่างใดอย่างหนึ่งไปได้ตลอด จะต้องมีการเปลี่ยนสลับกันไป การทำงานก็เช่นเดียวกัน ทำงานแล้วก็ต้องรู้จักหยุดพักบ้าง ธรรมชาติให้เวลากลางวันคู่กับกลางคืน กลางวันทำงานเต็มที่ พอถึงกลางคืนก็ควรพักผ่อนให้เต็มที่เช่นกัน ให้สังเกตดูว่าอะไรก็ตาม ถ้าเป็นไปได้ดีก็เพราะมีการเว้นจังหวะ หรือมีช่องว่างที่เหมาะสม อย่างเช่นหนังสือที่อ่านง่ายๆ ก็เพราะว่าในแต่ละประโยคนั้นมีการเว้นวรรคอย่างถูกจังหวะ ถ้าตัวหนังสือติดกันเป็นพืด ไม่มีเว้นวรรคเลย จะน่าอ่านไหม ใครอ่านก็ต้องรู้สึกงงงวย ไม่อยากที่จะอ่านต่อไป ศิลปะอย่างหนึ่งของการเขียนหนังสือให้น่าอ่านก็คือ การรู้จักเว้นช่องว่างระหว่างคำ ระหว่างประโยค และระหว่างย่อหน้า ทำนองเดียวกัน ดนตรีที่ไพเราะไม่ใช่เพราะมีเสียงดังเท่านั้นนะ แต่เพราะมีช่วงที่เงียบแฝงอยู่ด้วย ถ้ากลอง กีตาร์ ไวโอลิน ส่งเสียงไม่หยุด ไม่รู้จักเว้นจังหวะเสียบ้าง เพลงนั้นก็คงไม่ไพเราะเพราะพริ้งแน่นอน สำหรับมนุษย์เรา การเว้นวรรคหรือว่าเติมเต็มช่องว่างให้กับชีวิตนั้น อย่างเช่นการปฏิบัติธรรมะ จะเรียกได้ว่าเป็นการพักผ่อนก็ได้ หรือจะถือว่าเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้ เพื่อที่จะได้มีพลังสำหรับการทำงานในโอกาสต่อๆไป ที่จริงแล้วไม่สามารถแยกกันไปได้ ระหว่างการหลีกเร้นเพื่อพักผ่อนกับการกระทำงาน สองอย่างนี้เสริมกัน ทำงานอย่างเดียวโดยไม่ได้พักเลยนั้น ก็จะทำไปได้ไม่ตลอด หรือว่าเอาแต่ใช้ชีวิตอย่างเดียว โดยไม่ได้เติมเต็มอะไรให้กับชีวิตเลย ในที่สุดก็จะหมดเรี่ยวแรง มีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของการพัก หรือการหยุดเท่าไหร่นัก หยุดเมื่อไหร่ก็จะรู้สึกว่ากำลังนั้นถดถอยหลังลงไป ปล่อยให้คนอื่นแซงหน้าขึ้นมา หรือไม่ก็กลัวว่าดอกเบี้ยจะโตเอาโตเอา ถ้าพักเมื่อไหร่ก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันว่างเกินไป ถือว่าเป็นความฟุ่มเฟือยของชีวิต คนเหล่านี้เห็นว่า จะต้องใช้ชีวิตแบบแข่งกับเวลา ถ้ามีเวลาเหลืออยู่นิดหน่อย ก็อยากที่จะเอาไปใช้ทำงานทำการ หรือหาเงินหาทองให้ได้มากที่สุด พอพูดมาถึงตรงนี้แล้ว ทำให้นึกถึงเรื่องของชายคนหนึ่ง ที่เลื่อยไม้อย่างเอาเป็นเอาตาย มีเพื่อนคนหนึ่งมาเห็นเข้าก็เลยถามเขาว่า เลื่อยมานานหรือยังล่ะ เขาก็ได้บอกว่า เลื่อยมาตั้งแต่เช้าจนนี่ก็ค่ำแล้ว เพื่อนถามเขาว่าเหนื่อยไหมล่ะ เขาก็ตอบว่าเหนื่อยสิ เพื่อนถามต่อไปอีกว่า ทำไมไม่พักล่ะ เขาก็ตอบไปว่า กำลังวุ่นอยู่กับการเลื่อยไม้ เพื่อนเป็นห่วงก็เลยพูดขึ้นว่าไม่ลองหยุดพักสักหน่อยเหรอ หายเหนื่อยแล้วค่อยมาทำงานต่อก็ได้ อย่างน้อยก็จะได้เอาตะไบมาลับคมเลื่อยนั้นให้มันคมขึ้นอีก จะช่วยให้เลื่อยนั้นได้เลื่อยเร็วๆขึ้น ชายคนนั้นก็ตอบว่า ไม่เห็นหรือไงว่าเรากำลังวุ่นอยู่ ตอนนี้ยังทำอย่างอื่นไม่ได้ทั้งนั้น ว่าแล้วก็เลื่อยต่อไป หน้าดำคล้ำเครียดต่อไปอีก บางครั้งคนเราก็เหมือนกับชายคนนี้ คือเอาแต่เลื่อยเรื่อยเรื่อยอย่างเดียวไม่ยอมหยุด ทั้งๆที่การหยุดพักจะทำให้มีกำลังดีขึ้น และถ้ารู้จักหยุดเพื่อลับคมเลื่อยให้คมขึ้นมาอีก ก็จะทำให้เลื่อยนั้นได้เร็วขึ้นกว่าเดิม ทุ่นทั้งแรง ทุ่นทั้งเวลา แต่เขาก็ยังไม่ยอม เหตุผลที่เขาให้ก็คือ กำลังวุ่นอยู่กับการเลื่อยไม้ เลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ไม่สนใจแม้กระทั่งการทำให้เลื่อยนั้นคมขึ้น เขาหาได้เฉลียวใจไหมว่า เพียงแค่เสียเวลานิดหน่อยก็จะทำให้เลื่อยนั้นเร็วขึ้นดีขึ้นและเหนื่อยน้อยลง แต่เขาไม่ยอมหยุด เพราะเขาคิดว่าจะทำให้เสียเวลา ลึกๆก็เพราะคิดว่าทำอะไรมากๆแล้วมันจะดี แต่ที่จริงแล้วทำน้อยลง แต่อาจได้ผลดีกว่าก็มี ในประสบการณ์ของมนุษย์เรานั้น เราได้พบบ่อยๆว่าการทำอะไรให้ช้าลง กลับทำให้ได้ผลงานดีขึ้น มีนักเรียนที่ทำข้อสอบตอบทุกข้อโดยไม่ทันคิดที่ถี่ถ้วน เพราะกลัวเวลาจะหมดก่อนบ่อยครั้ง แต่กลับได้คะแนนน้อยกว่าคนที่ทำเพียงไม่กี่ข้อ แต่คิดถี่ถ้วนทุกข้อและตอบถูกทุกข้อนั่นเอง การออกปลีกวิเวกหรือการปฏิบัติธรรมะ จะเรียกว่าเป็นการลับคมเลื่อยก็ได้ เราวางเลื่อยเอาไว้ก่อนแล้วมาลับคมมันเสียก่อนที่จะเลื่อยต่อไป การพักผ่อนในตัวเองก็เป็นการลับคมเลื่อยอยู่แล้ว แค่พักผ่อนร่างกายก็สำคัญไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะว่าร่างกายของมนุษย์เรานั้นก็คือตัวเลื่อยนั่นเอง แต่ตอนนี้มันบิ่นเสียแล้ว ทำงานมากมันก็บิ่นไม่คมอีกแล้ว เพียงแค่การพักผ่อนร่างกายอย่างเดียวก็จะช่วยให้เลื่อยนั้นคมขึ้นได้ แต่นี่ไม่ได้พักเพียงแค่กายได้พักใจอีกด้วย การฝึกจิตให้สงบมีสติมีความมั่นคง และทำให้ชีวิตมีสมดุล ก็เท่ากับว่าเลื่อยถูกลับให้คมขึ้นกว่าเดิม ถ้าเรากลับไปเลื่อยต่อเมื่อไหร่ ก็แน่ใจได้ว่าจะเลื่อยได้ดีขึ้นเร็วขึ้นด้วย แต่ถ้าไม่พักเสียเลย อย่างชายผู้เลื่อยไม้นั้น แทนที่จะได้เร็วกลับทำให้ช้าลง หรืออาจจะทำไม่เสร็จเลยก็ได้ เพราะว่าเป็นลมล้มพับไปเสียก่อน หมดแรง แทนที่จะเสร็จในตอนค่ำก็มาเสร็จเอาวันรุ่งขึ้น ช้าไปอีกตั้งหลายชั่วโมง เพราะว่าป่วยเสียก่อนนั่นเอง หรือไม่ก็มือไม้พองทำงานต่อไปไม่ไหว ยิ่งอยากจะให้เสร็จไวๆกลับช้าลง แต่ถ้าเว้นวรรคพักให้ร่างกายและจิตใจได้บ้าง ก็จะทำงานได้ดี การหยุดพักนั้นดูเผินๆเหมือนจะทำให้เสร็จช้าลง แต่ที่จริงทำให้เสร็จได้ไวขึ้นก็ได้ มนุษย์เรามักไปเน้นในเรื่องของผล หรือความสำเร็จมากจนเกินไป แต่ลืมต้นทุนที่จะเอาลงไปในงานนั้นๆ ผลสำเร็จหรือว่าผลงานก็เหมือนกับผลไม้ ผลไม้ออกมาดีหรือไม่นั้น ต้องอาศัยต้นทุนคือต้นไม้ ถ้าต้นไม้นั้น เราเอาใจใส่ดูแลรักษา รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตแข็งแรง ก็ย่อมให้ผลผลิตที่ดี ทั้งดกและหอมหวาน ทำนองเดียวกันกับดอกเบี้ยเงินฝาก จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนที่ฝากนั้น ถ้าเงินต้นก้อนนิดเดียวหรือน้อยๆ ดอกเบี้ยก็น้อยตามไปด้วย ถ้าสนใจแต่ดอกเบี้ยอยากได้ดอกเบี้ยเยอะๆ แต่ว่าไม่สนใจต้นทุนเลย ความอยากนั้นก็เป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆ แต่ว่ามนุษย์เราจำนวนมากก็ทำอย่างนั้น จริงๆก็คือว่าอยากจะให้งานออกมาดีประสบความสำเร็จเต็มที่ แต่ว่าไม่ได้เอาใจใส่ต้นทุน คือร่างกายและจิตใจของตนเอง ร่างกายและจิตใจเป็นต้นทุนที่สำคัญยิ่ง หรือปัจจัยพื้นฐานที่จะนำไปสู่งานที่ดีได้ ถ้าร่างกายอ่อนแอจิตใจก็จะห่อเหี่ยว ท้อแท้ อารมณ์ไม่ดี ความสำเร็จก็เกิดขึ้นได้ยากแน่นอน มีนิทานสอนเด็ก บางครั้งก็มีคติเตือนใจได้มาก ถ้าเราจะนำมาพิจารณาดู อย่างเรื่องห่านออกไข่เป็นทองคำ เราเคยเรียนรู้และฟังมาตั้งแต่เล็กๆ เรื่องมีอยู่ว่า มีชายคนหนึ่ง โชคดีได้ห่านมาตัวหนึ่ง ออกไข่มาเป็นทองคำทุกวันวันละฟอง เจ้าของดีใจมาก แต่ตอนหลังๆเขามีความรู้สึกว่าได้แค่วันละฟองมันน้อยเกินไป อยากจะได้มากกว่านั้น และก็เชื่อว่าในตัวของห่านน่าจะมีไข่ที่เป็นทองคำตั้งเยอะแยะมากมาย ถ้าจะรอให้มันออกไข่ออกมาวันละฟองวันละฟอง มันจะช้าเกินไป อย่ากระนั้นเลย เขาได้คว้ามีดมาคว้านท้องห่าน เอาไข่ออกมาจะดีกว่า ก็เลยทำลายชีวิตของห่านนั้นเสีย ปรากฏว่า ไม่ได้ไข่ทองคำแม้แต่ฟองเดียว ชายคนนั้นลืมไปว่าถ้าอยากจะได้ไข่ทองคำมากๆ ก็ต้องดูแลรักษาตัวห่านนั้นให้ดีๆ แต่นี่กลับไม่สนใจ มีหนำซ้ำไปทำร้ายมันเสียชีวิตด้วย ก็เท่ากับว่าไปทำลายต้นทุนเสียแล้ว จะมีผลงอกเงยได้อย่างไรเล่า นิทานเรื่องนี้นอกจากจะสอนว่า โลภมากลาภมักหาย อย่างที่เราได้ยินครูสอนตอนเด็กๆแล้ว ยังสอนผู้ใหญ่ด้วยว่า อยากได้ผลงานก็ต้องสนใจที่ต้นทุน หรือต้นเหตุปัจจัย ถ้าอยากได้ไข่เยอะๆ ก็อย่าไปใช้ทางลัดเช่นนั้น วิธีที่ถูกต้องก็คือ ดูแลห่านตัวนั้นให้ดีๆ ให้มันได้กินอิ่มนอนอุ่นมีสุขภาพดี ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องตระหนักด้วยว่า ห่านก็มีขีดจำกัดในการให้ไข่ ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งหนึ่ง จะให้กี่ฟองก็ได้ตามใจของตนเองนะ ก็เหมือนกับชีวิตของมนุษย์เรานี่แหละ ถ้าไปเร่งหรือบังคับให้ทำงานมากจนเกินไป เช่น กินกาแฟหรือใช้ยากระตุ้น จะได้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน ไม่นานนักก็ต้องล้มพับโรครุมเร้า เท่ากับว่าเป็นการทำร้ายร่างกายของตนเอง ไม่ต่างจากชายที่ทำร้ายห่านเพื่อจะได้ไข่เยอะๆ สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย ผลก็ไม่ได้ ต้นทุนที่เคยมีก็เสียไปอีกด้วย นี่เป็นข้อคิดเป็นบทเรียนที่สำคัญว่า มนุษย์เราจำเป็นที่จะต้องดูแลต้นทุน เอาใจใส่ต้นทุนอยู่เสมอๆ นั่นคือเอาใจใส่ร่างกายและจิตใจ ดูแลให้มีสุขภาพดีทั้งกายและจิตใจ ขณะเดียวกันก็ต้องให้โอกาสร่างกายกับจิตใจได้พักผ่อนดีๆด้วยนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ